สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ผมพิจารณาฟุตบอลน่าเชียร์น่าลุ้นครับหนึ่งคู่ครับให้เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาตามหนึ่งคู่ครับตัวเดียวโดดๆครับก็ต้องบอกว่าครับตัวเดียวโดดๆนะครับคืนนี้จะพาไปดูในคู่ไหนนั้นนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งคู่ตรงนี้นะครับก็มารับได้ในบ้านสีเขียวครับของทีมงานเราครับโค้ชปื๊ดแอดแท็กและแอดหนุ่มนะครับก็ทางเข้าตรงหน้าโปรไฟล์รหัสหกเจ็ดตัวที่เห็นเข้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะฟังไม่ผิดไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องฝากเว็บไซต์ไม่ต้องฝากหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก่อนเข้ากลุ่มตรงนี้ไม่มีนะฟังให้ชัดเจนนะพี่เพื่อนๆนะแล้วพบกันในบ้านสีเขียวครับดังนั้นผมก็มีรอแบบสวยจัดๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลเตะข้ามกำแพงแบบนี้เก้าสิบนาทีฟุตบอลตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังโอ้โหตัวนี้ฮอตมากๆครับน่าผลงานค่อนข้างดีเลยจริงๆครับทุกคืนวันค่ำคืนและฟุตบอลพื้นที่เพดานสูงต่ำเต็มเวลาเก้าสิบนาทีและทีมขันครับสอนเทคนิคแนวทางให้อีกต่างหากครับก็อย่าลืมครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับรหัสหกเจ็ดแปดตัวที่เห็นหรือตรงใต้คอมเมนต์เอานิ้วจิ้มเข้าไปนะครับหรือตรงปกคลิปก็ดีครับทุกช่องทางของโค้ชปื๊ดก็ฝากไว้ด้วยครับช่องต่างๆครับสามสี่ช่องกระแสภูกระแสภู วี สอง และกระแสภู วี สาม วี สี่ วี ห้า อย่าลืมแล้วพบกันครับวันนี้หนึ่งคู่ครับตัวเดียวโดดๆวันนี้พาไปดูกันเลยครับไหนพาไปดูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะคิกออฟกันในเวลาสามทุ่มตรงครับในคู่การเล่นเปิดบ้านของครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีม จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านวันนี้ครับเป็นทีมอันดับที่สิบสามครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับแดนอารวาสครับทีมอันดับที่เก้านะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับโอ้โหต้องบอกว่าผลงานครับถ้าพูดถึงสี่เกมในลีกนั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีครับมีแค่สี่แต้มเองครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองเกมสองนัดล่าสุดเข้าไปแล้วครับในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นที่พ่ายแพ้นัดล่าสุดนั้นในพรีเมียร์ลีกก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านของเล่นในบ้านพ่ายแพ้อาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นครับบุกไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่วันนี้ครับก็ขุมกำลังหลักๆในวันนี้ครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็ทางด้านของเทรนเนอร์นั้นก็บอกว่าใส่เต็มลูกสูบแน่นอนครับต้องการจะหนีหลีตัวเองนั้นทำให้ดีที่สุดครับเพราะตอนนี้มีแค่สี่แต้มนะสเปอร์ครับทางด้านสเปอร์ก็แน่นอนครับเดยานคูรูเคฟสกี้ครับทางด้านของอีฟบิซูมาเจมแม็กดิสัน นะครับเบนแนนจอห์นสันครับโดมินิกโซรันเก้และทางด้านของตัวเก่งอย่างทางด้านของกัปตันทีมซอนฮยองมินวันนี้ครับโอ้โหตัวบัญชาเกมในเกมนี้เลยส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเป็นยังไง ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานผู้มาเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดมีหกแต้มนะอยู่อันดับเก้าแต้มยังดูดีกว่าสเปอร์สองแต้มสเปอร์สี่แต้ม เบรนท์ฟอร์ดมีหกแต้มครับผลงานในลีกของตัวเองนั้นชนะ ไปสองเกมแพ้ไปสองเกมครับยิงได้หกเสียหกนะอ่าค่อนข้างรั่วเกมลุกดีก็เกมรับก็รั่วเหมือนกันทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับต้องบอกว่าลงแข่งสี่เกมนั้น ก็ต้องบอกว่าก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้ทั้งบุกไปแพ้ให้แมนซิตี้นะ สองหนึ่ง นะแมนซิตี้ก็ยิงได้แค่ สองลูกแล้วยิงใส่แมนซิตี้ได้ด้วยก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามหนึ่ง นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลก็โดนลิเวอร์พูลกด สองศูนย์ นะก็เป็นแบบนั้นแล้วก็เล่นในบ้านชนะคริสตัลพาเลซด้วย สองหนึ่ง ก็ยังคงมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นนอกบ้านยังคงไม่ดูยังคูดูฟอร์มตะกุกตะกักไม่ค่อยดีหรอกนะครับวันนี้นะครับถ้าพูดถึงไปมองถึงฤดูกาลที่ผ่านมาครับในการพบเจอกันนั้นสองครั้งสองครานั้นท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเลยนัดล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้านครับ เล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เจอกันมาพวกเขาก็เปิดบ้านทุบทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้สามประตูต่อสองสุดมันและก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดก็สามารถเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดได้สองประตูต่อสองในวันนี้ครับสื่อต่างประเทศมองให้สเปอร์นั้นดูดีกว่านะครับดูดีกว่าที่หนึ่งลูกครับผมกำลังหลักของ เบรนท์ฟอร์ดครับก็มาดูกันบ้างครับมีใครกันบ้างครับก็ยังคงตัวผู้เล่นหลักๆหลักๆอ่ะก็ว่าต้องมีการ rotation หรือว่ามีผสมกันแหละแล้วเพราะว่าตัวผู้เล่นเจ็บเยอะเหลือเกินครับตัวหลักๆมีทางด้านของบุริยองเอมโบโมเควินเซตและทางด้านตัวของหวังคนนี้ครับส่งทางด้านของคีนลูวิสพอสเตอร์ลงลาตะข่ายแฮนดิแคปดูดีครับเปิดมาให้ทางด้านสเปอร์ดูดีกว่าหนึ่งลูกมองว่าแม่ค่ำคืนนี้ไม่น่าพลาดครับกระแสสื่อต่างๆนั้นไหลให้ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เหลือเกินนะครับในการจ่ายนั้นนะครับให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เหลือเกินครับจ่ายน้ำมาที่น้ำแปดสิบด้วยแล้วก็ราคาพูเสมอนั้นดันสูงเป็น สี่จุดห้า สี่จุดหก โดยเฉลี่ยเลยนะในกำแพงแบบนี้ค่อนข้างมองถึงสนับสนุนฝั่งต่อแน่นอนวันนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับผมขอมองไปทางฝั่งของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันนี้ครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับหนึ่งลูกยืนพื้นครับลุ้นเม็ดสองครับขอท่านโชคดีมีความสุขครับบ๊ายบายสวัสดีครับ